มาเตรียมส่งของให้กับเพื่อนๆนะครับคุณวีนะครับสั่งเข้ามานะครับแบงค์10 บาทนะครับนี่ครับยกแหนบเรียงเลขนะครับ100ใบเรียงเลขนะครับเพื่อนๆ100ใบเรียงเลขนะครับแหนบละ 3,500 บาทนะครับโอนมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับคุณ ปะ <laughs> ปวนีสลาใช่ไหมครับขอไปถ้าอ่านผิดนะครับสั่งนะครับแบงค์10ทรงม้านะครับ1 2 3ใบนะครับเนี่ย1 2 3โอเคแล้วก็แบงค์นะครับ20ทรงม้าแบบนี้นะครับ2ใบนะครับแล้วแบงค์บาทแบบขึ้นสนิมแบบนี้นะครับ แบบแบงค์บาทขึ้นสนิมเนี่ย100เดียวนะครับ100เดียวนะครับเห็นไหมครับโอเคสั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะครับคุณนะครับช่างพลนะครับกระจกที่ท้ายเหมืองนะครับสั่งเหรียญพญาครุฑแบบนี้มานะครับ3เหรียญนะครับเดี๋ยวเรามาจัดส่งกันนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนๆทั้ง3ท่านนะครับเดี๋ยวรีบออกของให้ก่อนนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่กำลังออเดอร์อยู่ตอนนี้นะครับที่กดติดตามแล้วก็โทรเข้ามานะครับ หรือไลน์เข้ามาก็ตามนะครับเดี๋ยวจะรีบจัดส่งตามนะครับในนี้ช่วงเช้าครับ